สวัสดีค่ะ มาพบกับโรสเช่นเคยนะคะ วันนี้โรสจะพาลูกค้ามาดูรุ่น Mu-X นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ ตัว Ultimate ค่ะ ตัวท็อปเลยนะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ คันนี้ลูกค้าใส่ชุดแต่งนะคะของ Freeform ค่ะ มีสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือ Legender ด้วยนะคะ นี่ค่ะสเกิร์ตของเขานะคะ สไตล์การแต่งของ Mu-X นะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ขอบ 20 ค่ะ ชุดแต่งเขาก็จะจัดเต็มเลยนะคะ ทั้งหมด 19 ชิ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะคาดท้ายเขานะคะ จะมีไฟให้ด้วยนะคะ นะคะสเกิร์ตหลัง แต่งได้อย่างลงตัวมากเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ กดฝาท้ายนะคะ ก็จะขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ เราสามารถกดได้จากรีโมทนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ ตรงคนขับนะคะ ก็จะมีตัวเปิดฝาท้ายค่ะ ค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ ค่ะ ปิดง่ายๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่นะคะ ภายในของ Mu-X นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ Cruise Control นะคะ นี่จะเป็นจอค่ะ จอ 9 นิ้วนะคะ แอร์ออโต้ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮ ออกตัว ทางลาดชันนะคะ การขับถนนลื่นนะคะ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เบาะคูลแม็กค่ะ นี่เป็น push start นะคะ กดปุ่มนะคะ นี่จะเป็นมาตรวัดนะคะ หน้าจอค่ะ มีระบบ Navigator นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ แผงข้างประตูเป็นหนังนะคะ บุด้วยหนังสีน้ำตาล เดินด้ายสีขาวค่ะ เป็นลำโพง tweeter นะคะ เบาะแถว2นะคะ จะมีตัวเสียบ USB นะคะ อยู่2อันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ไฟบ้านนะคะ นี่ค่ะ แอร์หลังค่ะ แอร์หลังจะมีสวิตช์เปิดได้นะคะ ควบคุมแถว2กับแถว3นะคะ แอร์หลังค่ะ ภายในกว้างขวางมากเลยค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อรถได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ อยากแต่งแบบไหนนะคะ สามารถติดต่อได้เลย สำหรับวันนี้โรสต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ